สวัสดีค่ะเด็กๆห้องสับปะรดทุกคนค่ะและสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสัปดาห์นี้เราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะเด็กๆสัปดาห์นี้คุณครูแหววนะคะมีหน่วยการเรียนรู้ก็คือหนูคือใครนะคะหนูคือใครมีอะไรบ้างก็จะมีชื่อของหนูเพศของหนูสัญลักษณ์ของหนูที่หนูมาโรงเรียนเป็นสัญลักษณ์อะไร หนูเกิดวันอะไรนะคะและสุดท้ายเลยก็คือสัปดาห์หนึ่งมีกี่วันนะคะในสัปดาห์นี้ก็จะมีห้าเรื่องด้วยกันนะคะแต่เมื่อวันศุกร์นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะมารับไปแล้วก็คือทับแก้วสัมพันธ์นะคะอ่าอย่าลืมนะนี่เขาเรียกทับแก้วสัมพันธ์คุณพ่อคุณแม่มารับไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็คือทับแก้วสัมพันธ์ฉบับที่สองคุณครูแหววนะคะมีด้านหลังบันทึกฝากจากทางบ้านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ลูกด้วยว่า ลูกรู้จักเพื่อนชื่ออะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆลืมแล้วเดี๋ยวคุณครูแหววมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะแล้วเด็กๆอย่าลืมตอบชื่อของตัวเองมาด้วยนะคะ เพลงนี้มีชื่อเพลงว่า ชื่อของเธอค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ แต่ครูแหววเชื่อว่าเด็กๆร้องได้เกือบทุกคนแล้วเพลงนี้ถ้าพร้อมแล้วมาร้องพร้อมกันเลยนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักคุณครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ชื่ออะไรขอให้บอกมา น้องแพตตี้ค่ะน้องออโต้อยู่ไหมคะ น้องปองขวัญค่ะ น้องจีนค่ะ น้องเอค่ะ น้องปาแปงค่ะ น้องพุธอยู่ไหมคะ น้องโฟสค่ะ น้องไออุ่นค่ะน้องมุลิน น้องนารา น้องพีเจ น้องน้ำใจ น้องนิชาอยู่ครบกันนะคะอย่าลืมนะครูแหววทบทวนชื่อเพื่อนให้เด็กๆรู้จักแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่นะว่าเด็กๆรู้จักชื่อเพื่อนใครบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ